สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะขอเรียกว่าถกไม่เถียงคณิตศาสตร์ ข้อสอบแบบตัวเลือกนะ พหุนาม x กำลังสองลบ 2x ทั้งหมดกำลังสองบวก 4x กำลังสองลบ 8x บวก 16 มีค่าต่ำสุดเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ 12 13 14 15มาดูวิธีทำวิธีที่ 1 กันนะวิธีที่ 2 เดี๋ยวดูในหน้าถัดไปนะ จากโจทย์กำหนดให้นะ ตัวร่วมเลข4ดึงออกมา แทนค่าพจน์นี้เป็นตัว t จัดรูปนะ4อันนี้ก็เหลือ 12 กลายเป็น t บวก2ทั้งหมดกำลัง2บวกด้วย12 t บวก2กำลัง2เป็นบวกเสมอหรือต่ำสุดก็แค่0นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยมากกว่าหรือเท่ากับ 12มีค่าเท่ากับ 12 ตอนไหนนะตอนที่ t เท่ากับลบ2หรือตอนที่ x กำลัง2ลบ 2x เท่ากับลบ2มาวิธีนี้บอกค่าต่ำสุดมีค่าเป็น 12 ตอบตัวเลือก 1 ต่อไปมาดูอีกวิธีหนึ่ง จากโจทย์บรรทัดนี้เหมือนเดิมบรรทัดนี้จัดรูปเหมือนกัน นะ บวก4ลบ4เหลือ 12 เหมือนกันนะ แต่ในนี้เนี่ยนะเราไม่ได้เปลี่ยนตัวแปรเป็นตัว t นะจัดรูปอีกครั้งหนึ่ง x กำลัง2ลบ 2x บวก1บวก1อันนี้คือ x ลบ1กำลัง2บวก1นะ x กำลัง2ลบ1กำลัง2มากกว่าหรือเท่ากับ0ส่งผลให้ทั้งหมดเนี้ยนะมากกว่าหรือเท่ากับ1กำลัง2นะงั้นตัวนี้ก็เลยมากกว่าหรือเท่ากับ13เท่ากับ13เกิดตอนไหนเกิดตอนที่ x มีค่าเป็น0เป็น1พจน์นี้เป็น0พอมาวิธีนี้นะต้องตอบตัวเลือก2คำถามก็คือ ตัวเลือก1ถูกต้องหรือตัวเลือก2ถูกต้องค่าต่ำสุดเป็น12หรือค่าต่ำสุดเป็น13ภายในคลิปนี้ใช้คำว่าถกไม่เถียงนะ มาดูเหตุผลคณิตศาสตร์กัน ในหนังสือเล่มนี้นะหนังสือของนักเรียนม.ปลายนะชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะ อันนี้ก็หน้าปกคู่มือครูรายวิชาเพิ่มเติมนะคณิตศาสตร์เล่มที่1ในหนังสือเล่มนี้นะ ค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดกำหนดบทนิยามเฉพาะฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นสับเซตของเซตจำนวนจริง และพิสัยเป็นสับเซตของเซตจำนวนจริง นะเราก็อ้างอิงตามหนังสือเล่มนี้นะ บทนิยามที่6นะ f มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์นะ ที่จุด x เท่ากับ c ถ้ามีช่วง ab ซึ่ง c อยู่ในช่วง ab นะ และ fc มากกว่าหรือเท่ากับ fx ทุก x ในโดเมนของ f ซึ่งอยู่ในช่วง ab อันนี้สูงสุดสัมพัทธ์นะแต่ถ้า fc มากกว่าหรือเท่ากับ fx ทุกค่า x ในโดเมน f แล้วก็เป็นค่าสูงสุดสมบูรณ์ นะโจทย์ข้อนี้เขาพูดถึงต่ำสุดนะแล้วก็มาดูว่า f มีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ที่ x เท่ากับ c ถ้ามีช่วง ab ซึ่ง c อยู่ในช่วง ab นะ fc น้อยกว่าหรือเท่ากับ fx ทุกค่า x ในโดเมนของ f ที่อยู่ในช่วงนี้ เพราะถ้าเป็นค่าต่ำสุดสมบูรณ์ก็แปลว่าทุกค่า x ในโดเมน f นะ มันก็เน้นนะว่า c ต้องอยู่ในโดเมนฟังก์ชัน c ต้องเป็นจำนวนจริงตามหนังสือเล่มนี้นะ ตามหนังสือนักเรียนม.6 นี่แหละ ตามหลักสูตรในหนังสือเล่มนี้เน้นอีกครั้งหนึ่งนะ ข้อสอบนี้นะ มาตรฐานที่นิยมกันนะโจทย์ไม่ได้กำหนดโดเมนมาให้ ก็ต้องถือว่าโดเมนคือเซตใหญ่สุดที่ f มีค่านะฟังก์ชันนี้มีค่า x แปลว่าโดเมนเป็น เซตจำนวนจริง พิสัยเป็นสับเซตของจำนวนจริง นะจากโจทย์ข้อเดิมนะ จัดรูปเหมือนเดิมเลยนะแล้วบอกว่ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ12เกิดตอนที่ t เป็นลบ2หรือ x กำลัง2ลบ2 x เท่ากับลบ2นะ อ่ะมาอ่านกติกากันให้ละเอียดทีนะ ฟังก์ชัน f(x) ตามหลักสูตรม.ปลายของหนังสือเล่มนี้ นะคำว่าเกิดค่าต่ำสุดเมื่อ t เท่ากับลบ2นะแต่เมื่อดูจริงๆแล้วนั้นนะ พอแทนค่าลงไปแล้วนะปรากฏว่า x ลบ1กำลัง2เท่ากับลบ1นะ กลายเป็นจำนวนเชิงซ้อนไปซะแล้วตัว x x คือ1บวกลบ i นะไม่อยู่ในโดเมน f นะ ตามกติกาหนังสือเล่มนี้ก็ถือว่า นะยังอ้างไม่ได้ว่า12เป็นค่าต่ำสุด วิธีทำแบบที่2นะ จัดรูปเหมือนกันเลยนะแล้วบอกว่าเกิดค่าต่ำสุดตอนที่ x เป็น 1 ค่าต่ำสุดมีค่าเท่ากับ13นะตามหลักสูตรม.ปลายของหนังสือเล่มนี้ เกิดค่าต่ำสุดตอนที่ x เท่ากับ 1 ค่าต่ำสุดคือ 13นะและ x เท่ากับ 1 อยู่ในโดเมนฟังก์ชัน x เท่ากับ1นะเกิดค่าต่ำสุด นะมันถ้าใช้กติกาหนังสือเล่มนี้นะตัวเลือกที่ถูกต้องก็ต้องเป็น ตัวเลือก2นะต่ำสุดเท่ากับ 13 เกิดตอนที่ x มีค่าเป็น1นะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าข้อสอบข้อนี้นะอยู่ในเนื้อหาวิชาที่บอกว่าโดเมนฟังก์ชันคือเซตของจำนวนเชิงซ้อน ค่าต่ำสุดคือ 12 เกิดตอนที่ x เท่ากับ 1 บวกลบ i นะ แต่ถ้าโดเมนเป็นเซตของจำนวนจริง ค่าต่ำสุดมีค่าเท่ากับ 13 เกิดตอนที่ x เท่ากับ1นะฟังคำว่าถกไม่เถียงก็คือ ข้อสอบนี้ อยู่ในหลักสูตรอะไรก็เฉลยตามหลักสูตรนั้น นะพบกับสาระน่ารู้ในแนวนี้ได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ